เนี่ยอยากเจอพี่จีไหมล่ะ
อยากเจอดิ
ข้าเดินไปบอก
ติดไว้ก่อนนะ
นี่แหวนก็ติดไว้ก่อนเหมือนกันถ้าคราวหน้าอยากเจอก็บอกนะไปล่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่อย่ามาจับนะเป็นสาวเป็นแซ่ดูสิเปิดมือผู้ชายหมดเลยนี่ ไงไปสิ เร็วดิ
อ่าอ่า
ฮะ สองบาทโถ่เอ้ยกดขี่แรงงาน
อ่ะก็ได้ อ่ะเอาไปสองบาท
รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็เป็นสี่บาทแต่ก็ยังดีนะที่ให้ พดุงด้วยความรักอันหวานซึ้ง เดี๋ยวจะไปบอกพี่จีให้นะแต่นานหน่อย
โอ้โห พ่อนักเรียนนายร้อย บุกถึงถิ่นเชียว เอ๊ะเมื่อกี้เห็นนะว่าทำอะไรกันน่ะ มีค่าเดินไปบอกก็ต้องมีค่าปิดปากด้วย ไม่งั้นลุงรินก็จะรู้ว่าพี่มาที่นี่ และพี่ก็ต้องรู้ว่าเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นยังไง ปาบ
ไอ้ตัวนี้ ไอ้เวน ใครให้เองจิ้มตูดข้าวะฮะไอ้เวน ไปซ้อมกีฬาเลยไปเลยไปเนี่ยจะแข่งกันแล้วไม่ใช่เหรอทำสนอกสนใจกันบ้างสิพวกมึงอะ
อะไร ลุงโน้ตพวกเราอะสนใจกันหมดแล้วเนี่ยว่าแต่ลุงโน้ตเถอะมาด้อมด้อมมองมองโรงเรียนเราทำไมอะไม่เห็นจะเกี่ยวกันซะหน่อยไม่มีผู้ร้ายนะเนี่ยนี่เนี่ย
เฮ้พวกเองหยุดเลยหยุดเลยนะแล้วไปซ้อมกีฬาได้แล้วไป ไอ้ปุ่นเองเจอข้าที่บ้านเนี่ย ไป
พวกเราไปซ้อมกีฬาต่อปะ
ครับ
เออแสงดาว
ทำอะไรไม่เข้าท่าเลยนะพี่โน้ต
แสงดาวโธ่แสงดาว แสงดาว แสงดาว
พ่อ รับปากแล้วนะ
ไอ้ไอ้ปุ่น
เฮ้ย
ผมเพิ่งได้รับรายงานนะ ว่าไอ้เชื่อมน่ะไม่ได้อยู่ในห้องขัง คุณต้องไปเค้นมาให้ได้นะว่าเขาเอามันไปไว้ที่ไหน ก็คุณคุมอยู่อ่ะ น่ะอยู่ในเขตรับผิดชอบของคุณ คุณก็ใช้อำนาจบังคับมันเข้าไปสิ ได้ผลยังไงนะรายงานผมด้วยรักกันรักกัน เอ๊ะตกลงใครตายอ่ะ
ไอ้จกครับเสี่ย มันโดนลูกซองของไอ้สด เต็มหน้าเลยครับ
มันน่าจะเป็นลื้อนะ อยากลองบ้างไหมล่ะ
เออคือผมส่งไอ้สองตัวนั่นไปซิลไอ้หมวดพิทยาธรที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วครับเสี่ย
แล้วก็ถูกเขาส่องกลิ้งกลับมาทั้งสองคนเหมือนกันใช่ไหม
โอ้ล่า ไม่มีแม้แต่รอยแมวข่วนเลยครับเสี่ย ไอ้หมวดพิทยาธรก็เหมือนกันครับ
อ่ะนี่แสดงว่าลือทำงานพลาดอีกแล้วสิ
แต่เรื่องปิดปากไอ้ติ่งกับไอ้ผุดไม่พลาดแน่นอนครับเสี่ย
ไม่พลาดหรือก็ไปจัดการสิเว้ยมายืนโดเดเป็นเสาทองเลขอยู่ทำไมเรา โธ่เอ้ยมันมีแต่ฆ่าฆ่าฆ่ากันไอ้ใหญ่คนเดียวไอ้ทุเรศ
สู้กับใครมาแบบใดจะทำลายทุกสิ่งสู้ความจริงเป็นอย่างไรไม่หวั่นใครจะยิ่ง
คนร้ายได้ทำการท้าทายกฎหมายบุกขึ้นมาแย่งตัวผู้ต้องหาถึงบนโรงพักสารวัตรคิดไหมคะว่าการป้องกันค่อนข้างหละหลวม และสารวัตรมีแผนป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ทำนองนี้ขึ้นอีกยังไงบ้างคะ
ผมยอมรับนะเรื่องความหละหลวมเพราะขาดการวางแผนการป้องกันที่วางไว้ เรื่องของเรื่องผมไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้น เราต้องซักซ้อมกันอย่างหนักจริงๆ
อย่างนี้ผู้บังคับบัญชาจะเห็นว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่บกพร่องไหมคะ
อืมก็คงได้นะครับ เพราะต่อให้คนร้ายมาบุกยิงถล่มโรงพักเข้าของเสียหาย แต่ผู้ต้องหาของผมเนี่ยไม่ได้รับอันตรายคงอยู่เรียบร้อยสบายดี
เวลานี้ผู้ต้องหาอยู่ไหนคะ
คือผมบอกไม่ได้นะครับผมเรียนได้แต่ว่า ผู้ต้องหาของผมเนี่ย คงอยู่ในที่ปลอดภัย และผมรับรองเลยว่า จะป้องกันด้วยชีวิตของผมเอง
ขอบคุณท่านสารวัตรมากค่ะ
ครับผมครับ ครับคือว่าหมวดพิทยาธรได้เดินทางออกไปแล้วนะครับโดยเฮลิคอปเตอร์ครับ ขอบใจมาก เป็นไงเมที่ไปการอะไรบ้าง
คงต้องรอสักพักนะครับสารวัตร ตอนนี้กำลังรอผลจากการพิสูจน์อยู่ครับ
ขอบใจมากนะ
อ๋อสารวัตรครับสารวัตรครับ สารวัตรก็รู้ไม่ใช่หรือครับว่า คนร้ายเนี่ยเป็นคนของใคร และอีกอย่างนะพวกที่ขึ้นมาถล่มบนโรงพักเนี่ย สารวัตรก็รู้เลยครับว่าเป็นคนของเสี่ยน้อยด็อกเตอร์ห้องแถวที่มีสมุนบริวารมากมาย แล้วก็มีอาชีพคล้ายๆสารวัตรนะครับ สารวัตรครับให้พูดเลย
ท่านสารวัตรครับท่านสารวัตรครับท่านสารวัตรครับ คือผมมีเรื่องสำคัญจะเรียนท่านสารวัตรหน่อยละกัน เกี่ยวกับพวกปล้นรถทัวร์ที่มันเอาปืนตบหน้าผมเข้ามามาครับ
เออใช้ข้างในดีกว่าครับ
ครับครับ
เชิญนั่งครับ
ขอบคุณครับ ผมเพิ่งนึกอะไรออกอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์คันที่พวกปล้นมันใช้ขี่หลบหนี ไอ้รถคันเนี้ยผมเคยเห็นจอดอยู่หน้าร้านนายประพันธ์บ่อยๆ นายประพันธ์นะเขาน่าจะบอกรูปพรรณสันฐานหรือบอกชื่อของเจ้าของรถคันนี้ได้ถ้าเขา รู้จักกันมากกว่าจะเป็นลูกค้าธรรมดาธรรมดา
แล้วคุณนึกยังไงมาบอกผมครับ
<laughs> อย่างน้อยผมก็ไม่เหนื่อยเปล่าละกันสารวัตรต้องไปจิกหัวมาได้แน่นอนและในฐานะที่ผมเป็นคนบอกข่าวผมก็จะปลอดภัยท่านสารวัตรคงไม่โยนบาปให้ผมอย่างแน่ๆ <laughs> และอีกอย่างผมเชื่อในเกียรติยศศักดิ์ศรีและความเป็นตำรวจอย่างแท้จริงของท่านสารวัตรเชื่อเลยละกัน
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ
อ๋อมีอย่างครับคือภรรยาผมกับชาวบ้านเนี่ยฝากมากราบขอบพระคุณท่านสารวัตรแล้วก็ตำรวจพระลานทุกคนเลยครับ <laughs> ก็เรื่องที่เดี๋ยวนี้ไม่มีการเก็บสวยแล้วก็การรีดไถหมดสิ้นไปแล้ว <laughs> ชาวบ้านเนี่ยมีกำลังใจทำมาหากินขึ้นเยอะเลยครับท่านสารวัตร
ขอให้ทุกคนโชคดีและร่ำรวยอยู่ดีมีสุขในทั่วหน้านะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับครับครับผมลาก่อนละกันนะครับ
ครับเชิญเลยครับเชิญครับ
ไปละกันครับครับ
เออสารวัตรครับผม
ผมเป็นตำรวจนะครับคุณมนัสเป็นนักสืบ การที่จะระบุว่าใครทำผิดต้องมีการสืบสวนต้องหาหลักฐาน จะใช้วิธีการเดาสุ่มหรือสรุปเอาเองไม่ได้ ผมยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าคนร้ายที่มาถล่มโรงพักเนี่ยว่าเป็นใคร คุณจะให้ผมปรักปรำคนนั้นคนนี้หรือใช้อคติในการทำงานไม่ได้นะครับคุณมนัส
เออเดี๋ยวครับสารวัตรนอกจาก พยานหลักฐานแล้วเนี่ย สารวัตรถืออะไรในการ จับตัวคนร้ายครับ
ความรอบคอบและถูกต้องและยุติธรรม ละหลวมเมื่อไหร่คนดีอาจจะเข้าคุกคนร้ายอาจจะลอยนวลอยู่ข้างนอกก็ได้นะครับ ขอบคุณนะครับ เมธี ครับวิทยุจะใช้การ ได้ภายในหนึ่งชั่วโมงไหม
เออเดี๋ยวผมไปนั่งเฝ้าที่ร้านเลยนะครับ เดี๋ยวไปซ่อมให้ครับ
คุณธรรมรักษ์คุณอัครเดชเชิญทางนี้หน่อยครับ
เออสารวัตรครับ ผม ศรัทธาในตัวสารวัตรมากนะครับ ถ้าสารวัตรไม่ถือ คิดว่าผมเป็นเพื่อนสักคนได้ไหมครับ ขอบคุณครับสารวัตร
เนี่ยทีหลังที่เป็นพอวันเดียวไม่ต้องมาก็ได้นะโกงพอดีเหนื่อยตายเลยอะ
อย่างนั้นให้โก่งเขียนจดหมายหาจีจ้าก็แล้วกันนะครับ
โหถ้าไม่ควรจะโหนะขโมยแปะที่ต้นไม้หน้าเรือนพักอีกก็เอาสิ
โอ้ จีจ้าเป็นไรครับเนี่ยเหงื่อเต็มเลย ร้อนเปล่าครับเนี่ย
ลักสุดา
คุณครู
เธอเข้ามาในเขตโรงเรียนได้ยังไงโดยไม่รับอนุญาตอ่ะ แล้วตัวเธอแค่นี้ ที่อาจจะมีความรักเหรอ แอบพาผู้ชายมาทำบัตรสีในเขตของโรงเรียนได้ไงอ่ะ
หนูแค่คุยกันเฉยๆนะคะคุณครูอ่ะไม่ได้ทำอะไรบาปสีด้วยและอย่างพี่โกก็ไม่ใช่ใครที่ไหนอ่ะจะรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กอ่ะ
เธอไม่ต้องมาแก้ตัว เธอทำให้โรงเรียนของเราเสื่อมเสียชื่อเสียงนะ เรื่องนี้ ต้องถึงครูใหญ่ แล้วก็พ่อแม่ของเธอด้วย แล้วก็พ่อแม่ของเธอด้วยนะ คุณไปได้แล้ว คุณไม่มีหน้าที่ต้องอยู่อีก
ผมยังไม่ไปครับครู จนกว่าผมจะแน่ใจว่าจีจ้าจะไม่ถูกลงโทษ เธอไม่ผิดนะครับคนที่ผิดก็คือผมเพราะผมเป็นฝ่ายมาหาเขาเองอ่ะ
อาจารย์ครับผมมาทิ้งเรื่องนี้ไว้ผมกับอาจารย์แสงดาวครูประจำชั้นนะจัดการเถอะนะครับ
ผมต้องการลงโทษครับครูใหญ่ ถ้าผืนขืนปล่อยไว้อะแล้วเด็กจะถูกเราเยี่ยงอย่างอีกก็สิทีนี้ ปกครองยากแน่นอนเลย
อาจารย์แน่ใจได้ยังไงคะว่าเด็กเจตนาที่จะทำผิด
แน่สิครับ ก็ลักสุดาพาผู้ชายเข้ามาในเขตของโรงเรียนน่ะ
แต่เกียรติศักดิ์เขาบอกนะคะว่าเขาเป็นฝ่ายเข้ามาหาลักษุดาเองตรงนี้ลักษุดาก็พ้นผิด แล้วทำไมเขาจะคุยกันไม่ได้คะในเมื่อเขารู้จักกันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก และที่ที่เขาคุยกันน่ะก็ไม่ใช่ที่ที่ลับหูลับตาคนเด็กๆก็เดินผ่านไปผ่านมาตลอดหรือว่าอาจารย์อยากจะให้แกไปคุยกันที่ลับหูลับตาคนคะ
อย่างนี้คุณก็เข้าข้างเด็กสิ
ดิฉันไม่ได้เข้าข้างเด็กค่ะ แต่ดิฉันอยากจะให้อาจารย์สอนเด็กให้รู้จักเหตุรู้จักผล มากกว่าที่จะเอะอะใช้อำนาจคมคมใส่แก ทำไมอาจารย์ไม่บอกแกล่ะคะว่า ให้คุยกันในฐานะเพื่อนน่ะได้ แต่นอกเหนือจากนั้นไม่ได้ เพราะมันยังไม่ถึงเวลา แล้วก็ให้เลือกสถานที่คุยกัน เช่นที่บ้าน ไม่ใช่ชั่วโมงเรียนแบบนี้ เอาความเข้าใจเข้าว่าไม่ดีกว่าล่ะคะ ที่จะชี้โพงให้กระรอกน่ะ เด็กยังไม่ได้คิดอะไรอ่ะ แต่พออาจารย์พูดเข้าเด็กก็คิด และเด็กก็จะทำเพราะเป็นการท้าทาย
ว่าไงพี่
ผมเลยปลอดภัยแล้ว ไม่ต้องโดนตำรวจจับไม่ต้องติดคุก หรือจะออกไปจากพระลานแบบเหาะข้ามหัวพวกมันไปเลย
ไปได้ยังไงอ่ะไปได้เมื่อไหร่พี่
ก็ไปเดี๋ยวนี้ไปแบบวิธีจ้า
พูดอยู่นั่นแหละพูดไม่ได้อะไรขึ้นมา ยิงไหม
ครับเสีย
สู้กับใครมาแบบใดจะทำลายทุกสิ่งสู้ความจริงเป็นอย่างไรไม่ว่าใครจะยิ่งใหญ่จะปราบปรามมันต่อไปให้หมดเสี้ยนนา จะหยุดยั้งความเลว ด้วยหน้าที่เรา ช่วยผู้ร้ายทำไม ปราบมันสิ้นไป ด้วยฤทธิ์ของตำรวจ ด้วยอำนาจเรา จะทำร้ายทรชน